มัดรวมกันทั้งสองชนิดราคา ห้า บาทและ สิบ บาท กับ สิบ เหรียญ สิบ พศ รู้ก่อน เก็บก่อน มีโอกาสกระเป๋าตุงในวันข้างหน้าได้อย่างแน่นอน ถ้าเริ่มเก็บตั้งแต่วันนี้นะครับสวัสดีครับ ทุกคนทุกท่าน มาพบกับผมคนเดิมในช่อง plp Channel FC พบกับผมแบบนี้เป็นประจำทุกวันช่วงเวลาบ่ายๆ กับเรื่องราวสาระความรู้เกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ เหรียญที่ระลึก เหรียญหมุนเวียน บางคลิปวิดีโอผมก็จะมีประกาศรับซื้อเหรียญ บางคลิปวิดีโอก็จัดอันดับและอัปเดตราคาของเหรียญ ส่วนคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาแนะนำและรีวิวให้เก็บสะสมเหรียญห้าบาทและเหรียญสิบบาทในสมัยรัชกาลที่เก้า ที่บางเหรียญก็ยังมีอยู่ในระบบหมุนเวียนนะครับ เพื่อนๆอาจยังไม่รู้ว่าบางเหรียญในวันข้างหน้าจะมีราคาที่แพง เปรียบเหมือนกับเหรียญที่มีราคาแพงตอนนี้ ซึ่งเมื่อก่อนก็ไม่มีใครรู้ว่าจะมีราคาแพงเท่ากับวันนี้ได้นะครับแต่ก่อนอื่นจะไปรับชมผมขอบคุณเพื่อนๆทุกคนทุกท่านที่สนับสนุนช่องของผมและติดตามดูคลิปวิดีโอของผมนะครับสำหรับเหรียญสิบบาทสองสีผลิตขึ้นมาใช้ทดแทนธนบัตรชนิดราคาสิบบาท เนื่องจากธนบัตรชนิดราคาสิบบาทมีต้นทุนการผลิตที่ค่อนข้างที่จะสูง และอายุการใช้งานก็น้อย มีการชำรุดฉีกขาดเปื่อยยุ่ย ซึ่งจะแตกต่างกับเหรียญกษาปณ์ ซึ่งช่วงแรกๆที่มีการผลิตเหรียญชนิดราคาสิบบาทหมุนเวียนขึ้นมา คนส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยนิยมในการใช้นะครับ และยังติดที่จะใช้ธนบัตรมากกว่า ทำให้ปีแรกที่ผลิตเหรียญสิบบาท คือปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด มีการผลิตเหรียญออกมาค่อนข้างที่จะน้อย และเป็นเหรียญแรกที่ผมแนะนำในวันนี้ เป็นเหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นี่แหละครับ กับจำนวนการผลิตเพียงแค่ หกหมื่นสองร้อย เหรียญ มีราคาประเมินตามหนังสือคู่มือสำหรับเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้หรือเหรียญ ยู เอ็น ซี ประเมินเอาไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน บาท แต่ถ้าเป็นสภาพเหรียญที่ผ่านใช้ก็มีราคาเฉพาะกลุ่มอยู่ที่ราวๆประมาณเหรียญละ สองร้อย ถึง ห้าร้อย บาท ขึ้นอยู่กับความพอใจระหว่างผู้ซื้อและผู้ขาย และขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญด้วยนะครับ ปัจจุบันราคาของเหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้ ร้อยสามสิบเอ็ด มีราคาที่ลดลงมาเล็กน้อยก็เนื่องจากกรมธนารักษ์ได้จัดทำแผงเหรียญสิบบาทปีพศนี้ขึ้นมาเพื่อแจกจ่ายและขายให้กับประชาชนนะครับ จึงทำให้ความหายากของเหรียญรุ่นแรกนี้มีความหายากที่ลดลงแต่ยังคงเป็นเหรียญที่น่าเก็บสะสมอยู่ก็เนื่องจากเป็นเหรียญสิบบาทปีแรกที่ผลิตในสมัยรัชกาลที่เก้า ที่เป็นเหรียญหมุนเวียนสองสีสิบบาทนะครับ เหรียญที่สองที่ผมจะพูดถึงในวันนี้เป็นเหรียญห้าบาท หลังวัดเบญจมาบพิตร ซึ่งเหรียญที่ผมพูดถึงเป็นปีแรกของเหรียญรุ่นนี้นะครับ ผลิตขึ้นมาในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ผลิตขึ้นมาใช้ทดแทนเหรียญห้าบาทหลังเรือหงส์ ซึ่งเหรียญรุ่นนี้มีจำนวนการผลิตที่ค่อนข้างที่จะสูงอยู่นะครับผลิตปีแรกแต่ผลิตสูงถึง สี่สิบสี่ล้านห้าแสนสามพันเหรียญแต่ที่ผมแนะนำให้เก็บเนื่องจากเหรียญที่ผลิตเป็นปีแรกย่อมเป็นปีที่สามารถเก็บให้ลูกให้หลานดูได้นะครับ มีราคาประเมินตามหนังสือคู่มืออยู่ที่เหรียญละ สำหรับเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ส่วนเหรียญที่ผ่านใช้มีราคาเฉพาะกลุ่มอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ บาท สำหรับเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นี้ติดอยู่อันดับที่เก้าของเหรียญห้าบาทผลิตน้อยและหายากแต่ปัจจุบันเชื่อไหมครับ ยังพบเจอได้อยู่ในระบบหมุนเวียนเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆเจอนะครับเก็บสะสมไว้ได้เลยนะครับ มีอนาคตในวันข้างหน้าจะต้องเป็นเหรียญที่มีราคาแพงกว่าในวันนี้ได้อย่างแน่นอนนะครับ เหรียญที่สาม ที่ผมจะพูดถึงเป็นเหรียญสิบบาทที่มีจำนวนการผลิตเพียงแค่ หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นหกร้อยห้าสิบ เหรียญ เหรียญนี้ติดอยู่อันดับที่สี่ของเหรียญที่ผลิตน้อยและหายากของเหรียญสิบบาทสองสีก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ หายากมากแล้วนะครับสำหรับเหรียญนี้อายุของเหรียญผ่านมากว่าสามสิบปีพูดได้ว่าอาจจะพบเจอในระบบหมุนเวียนได้ค่อนข้างที่จะยากถ้าเทียบกับจำนวนการผลิตของเหรียญปีพศอื่นถือว่าผลิตน้อยแต่เพื่อนๆเจอก็เก็บได้เลยนะครับสำหรับเหรียญนี้ผมคิดว่าในอนาคต เหรียญนี้จะมีราคาไม่ต่างกับเหรียญสิบบาท สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด และ สี่สิบเอ็ด ได้อย่างแน่นอนเพราะจำนวนการผลิตเป็นรองแค่สองปีพศนี้เท่านั้น ปัจจุบันมีราคาตามหนังสือคู่มือสำหรับเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้ หรือเหรียญ ยู เอ็น ซี ประเมินเอาไว้ที่ สามร้อยห้าสิบ ถึง สี่ร้อย บาท แต่ราคาที่เล่นหากันจริงๆก็ถูกกว่าหนังสือคู่มือ เล่นหากันจริงๆสำหรับเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้อยู่ที่ราวๆ สองร้อย บาท ครั้งหนึ่งนะครับ เหรียญนี้เคยมีราคาขึ้นไปสูงถึงเหรียญละ ห้าร้อย บาท แต่ปัจจุบันราคาก็อาจจะลดลงมาบ้างตามเศรษฐกิจ เหรียญที่สี่เป็นเหรียญห้าบาทพระเศียรเล็ก ที่มีจำนวนการผลิต เจ็ดล้านแปดแสนหกหมื่นสามพัน เหรียญ เหรียญที่ผมพูดถึงเป็นเหรียญห้าบาทปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ถึงแม้ว่าจะมีจำนวนการผลิตที่ค่อนข้างที่จะสูง แต่เชื่อเถอะครับ อยู่ในระบบหมุนเวียนไม่เท่าไหร่แล้ว เนื่องจากปีพ.ศ.นี้เป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยลำดับที่สี่ของเหรียญห้าบาท และได้มีการเรียกเก็บเหรียญบางส่วนที่มีการชำรุดหรือเหรียญเก่า เข้าเป็นหลอมใหม่เป็นเหรียญในสมัยรัชกาลที่สิบอีกด้วย จึงอยากจะบอกเพื่อนๆว่า ถ้าเพื่อนๆพบเจอเหรียญนี้ที่อยู่ในระบบหมุนเวียน หรือได้เป็นตังทอนหรือเห็นที่ไหนนะครับ ก็เก็บไว้ได้นะครับ สำหรับเหรียญห้าบาทปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นี้ มีราคาประเมินตามหนังสือคู่มือสำหรับเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้อยู่ที่เหรียญละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แต่ถ้าเป็นเหรียญที่ผ่านใช้อาจจะยังมีราคาที่ไม่สูงนะครับ ราคาที่เล่นหากันก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบถึงยี่สิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ มาดูเหรียญที่ห้ากันเลยนะครับ เหรียญที่ห้าจะเป็นเหรียญสิบบาทสองสี ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง กับจำนวนการผลิต หนึ่งล้านสามหมื่นเหรียญ ถือว่าน้อยนะครับสำหรับเหรียญสิบบาทปีพ.ศ.นี้ ถ้าเทียบกับเหรียญที่ระลึกแล้ว ก็เนื่องจากถ้าเป็นเหรียญที่ระลึกจะไม่ถูกเรียกเก็บคืน จะแตกต่างจากเหรียญหมุนเวียนที่มีโอกาสใช้ในระบบหมุนเวียนและมีโอกาสสูญหาย และที่สำคัญนะครับ อย่างที่ผมแจ้งไปได้มีการเรียกเก็บเข้ากองกษาปณ์คืน จึงทำให้เหรียญปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มีอยู่ในระบบหมุนเวียนน้อยลงทุกวันนะครับ มีราคาประเมินสำหรับเหรียญ ยู เอ็น ซี หรือเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้ปัจจุบันอยู่ที่เหรียญละ สองร้อยถึงสามร้อย บาท นี่คือเหรียญใหม่ๆ หรือเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้นะครับ แต่ถ้าเป็นเหรียญที่ผ่านใช้จะมีราคาเฉพาะกลุ่มอยู่ที่เหรียญละ สิบห้าถึงยี่สิบ บาท มีราคาซื้อขายขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญด้วยนะครับ แต่เก็บไว้ให้ลูกให้หลานดูได้ และเก็บไว้ในวันข้างหน้าถ้าเศรษฐกิจดี เหรียญนี้ผมว่าอนาคตมีโอกาสที่จะสูงกว่านี้ได้อย่างแน่นอนนะครับ เหรียญที่หก เป็นเหรียญห้าบาท แต่เป็นเหรียญห้าบาทพระเศียรใหญ่นะครับ กับจำนวนการผลิต หกล้านสองแสนสองหมื่นห้าพันเหรียญ เป็นเหรียญห้าบาทพระเศียรใหญ่ที่อยู่ในอันดับที่หนึ่ง ก็คือปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ย้ำอีกทีนะครับ เป็นเหรียญพระเศียรใหญ่ เนื่องจากปีพศนี้เป็นพศเดียวที่มีห้าบาทสองรูปแบบคือแบบพระเศียรเล็กและพระเศียรใหญ่ แต่เหรียญห้าบาทพระเศียรเล็กจะมีจำนวนการผลิตที่สูงกว่าหลายเท่านะครับ ผมแนะนำให้เก็บเหรียญห้าบาทพระเศียรใหญ่ที่มีจำนวนการผลิตน้อย หลักง่ายๆนะครับ อะไรที่มีน้อยย่อมมีค่าและมีราคากว่าอย่างแน่นอน สำหรับเหรียญนี้อาจจะยังพบเจอได้ในระบบหมุนเวียนนะครับ เวลาไปจับจ่ายใช้สอยหรือได้เงินทอนก็ลองพลิกหลังเหรียญดูนะครับ ถ้าเห็นว่าเป็นปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และพลิกกลับมาด้านหน้าของพระเศียรรัชกาลที่เก้าเป็นพระเศียรใหญ่ ให้เพื่อนๆเก็บได้เลยนะครับ เหรียญนี้มีอนาคตที่จะมีราคาสูงกว่าได้อย่างแน่นอนนะครับ ปัจจุบันเหรียญนี้มีราคาประมาณอยู่ที่เหรียญที่ไม่ผ่านการใช้มีราคาตามหนังสือคู่มืออยู่ที่เหรียญละ สองร้อย บาท แต่ถ้าเป็นเหรียญที่ผ่านใช้ยังมีราคาซื้อขาย และมีราคาเท่าหน้าเหรียญอยู่นะครับ เก็บไว้รอได้เลยนะครับ เหรียญที่เจ็ดเป็นเหรียญสิบบาท พระเศียรเล็ก ปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม สำหรับเหรียญสิบบาท ปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นี้ มีจำนวนการผลิตเพียงแค่ หนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นหกพัน เหรียญ ก็ต้องยอมรับนะครับว่าผลิตน้อยลงมานะครับ กับจำนวนการผลิต หนึ่งล้านกว่านี้ เชื่อไหมครับ แทบจะไม่พบในระบบหมุนเวียนแล้ว เนื่องจากผลิตน้อยมาก ถ้าเพื่อนๆพบเจอ สามารถเก็บได้เลยนะครับ เพราะมีราคาที่สูงในอนาคตได้อย่างแน่นอนนะครับ ปัจจุบันมีราคาสำหรับเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้หรือเหรียญ ยู เอ็น ซี อยู่ที่ สองร้อย บาท แต่ราคาที่เล่นหากันจริงๆ ก็อาจจะลดลงมาเนื่องจากช่วงนี้เศรษฐกิจอาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เพื่อนๆเก็บไว้รอได้เลยนะครับ วันข้างหน้าถ้าเศรษฐกิจดีกว่านี้ ราคาเหรียญนี้ที่ผลิตล้านกว่าเหรียญ มีโอกาสที่จะราคาสูงและราคาพุ่งไปอย่างไม่ยากนะครับ เหรียญที่แปด เป็นเหรียญห้าบาท ปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า สำหรับปีพศ สองพั พันห้าร้อยสามสิบเก้า เราได้ผลิตเหรียญออกมาทั้งเหรียญที่ระลึกและเหรียญหมุนเวียน และเหรียญนี้นะครับที่ผมแนะนำเป็นเหรียญหมุนเวียนกับจำนวนการผลิต ยี่สิบแปดล้านสี่แสนแปดหมื่นห้าพัน เหรียญที่ผมแนะนำให้เก็บเหรียญนี้นะครับก็เนื่องจากปัจจุบันเหรียญนี้ยังสามารถพบเจอในระบบหมุนเวียนได้อยู่นะครับแต่เชื่อเถอะครับ อีกไม่นานอีกไม่กี่ปีเหรียญนี้จะไม่พบเจอในระบบหมุนเวียนได้อย่างแน่นอนนะครับ เนื่องจากอย่างที่ผมบอกนะครับมีการเรียกเก็บคืนเข้าไปหลอมใหม่เป็นเหรียญรัชกาลที่สิบมีราคาประเมินตามหนังสือคู่มือสำหรับเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้อยู่ที่เหรียญละ หนึ่งร้อยบาทแต่ถ้าเป็นเหรียญที่ผ่านใช้ผมเห็นมีราคาซื้อขายตามเว็บตามเพจ อยู่ที่เหรียญละไม่เกินยี่สิบบาทนะครับ เหรียญที่เก้าเป็นเหรียญสิบบาทสองสีปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด ถือว่าผลิตค่อนข้างที่จะสูงนะครับแต่ถึงแม้ว่าจะผลิตค่อนข้างสูงอยู่ในระบบหมุนเวียนก็คงจะไม่เยอะแล้วนะครับ เนื่องจากเป็นเหรียญที่มีอายุของเหรียญก็เกือบสามสิบปีแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆพบเจอเหรียญนี้ก็เก็บสะสมไว้ได้นะครับ ตามหนังสือคู่มือประเมินเอาไว้ที่หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ แต่ถ้าเป็นเหรียญที่ผ่านใช้จะมีราคาเฉพาะกลุ่มขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญก็จะมีราคาอยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบ บาทแต่ถ้าเพื่อนๆอยากได้ราคาดีนะครับ ผมแนะนำให้ลองโพสต์ขายเองดูนะครับเนื่องจากถ้าเราโพสต์ขายคนที่เขาอยากได้เราตั้งราคาสูงเท่าไหนเขาอยากเก็บให้ครบทุกพศแล้วบังเอิญเขามาขาดเหรียญปีพศนี้นะครับ เขาก็จะซื้อนะครับ เหรียญสุดท้ายเหรียญที่สิบ เป็นเหรียญที่มีจำนวนการผลิต ยี่สิบเก้าล้านหกแสนหนึ่งพันห้าร้อย เหรียญเป็นเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เหรียญห้าบาทพระเศียรเล็กเหรียญนี้เป็นเหรียญที่อยู่อันดับที่เจ็ดของเหรียญตัวติดผลิตน้อยมีราคาประเมินตามหนังสือคู่มือสำหรับเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้หรือเหรียญ ยู เอ็น ซี ประเมินเอาไว้ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทส่วนเหรียญที่ผ่านใช้ผมยังไม่มีข้อมูลของเหรียญนี้นะครับ แต่อยากให้แนะนำให้เก็บนะครับ เนื่องจากเหรียญปีพศนี้ถ้าเทียบกับจำนวนการผลิต ยี่สิบเก้า ล้านเหรียญเปรียบเทียบกับพศอื่นของเหรียญห้าบาทถือว่าผลิตน้อยนะครับเพราะพศอื่น มีจำนวนการผลิตหลักร้อยล้านก็มีนะครับ และทั้งหมดก็เป็น สิบ เหรียญ สิบ พศ ของเหรียญ ห้า บาทและ สิบ บาท ผมมัดรวมกันอยู่ในคลิปเดียวเลยนะครับ จะได้ไม่ต้องแยกดูคลิป สำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ ผมก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ขอให้เพื่อนๆโชคดี มีสุขภาพแข็งแรง มีเงินมีทองทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ